สวัสดีค่ะ อ่า ตอนแรกว่าจะใส่ปุ๋ยวันที่สิบห้าเนาะ แต่ทนไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าน้องจะตั้งท้องแล้วเราต้องรีบใส่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้าวกันนะคะ น้องนามันรอไม่ได้นะคะ คือน้องกำลังจะตั้งท้องแล้วค่ะ นู่นนะคะ แต่ที่เห็นเห็นแล้วก็คือข้าวดีดหายไปจริงๆค่ะ อ่า เดี๋ยวถ้าเราถ้าสมมุติว่าเราได้เก็บเกี่ยวเนาะ เอาความความหวังของชาวนาเราต้องได้เก็บเกี่ยวใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเราได้เก็บเกี่ยว เราก็จะใช้อีกครั้งหนึ่ง ให้มัน ให้มันหายไปเลย แต่มันหายแล้วไม่ใช่ว่าเราจะหยุดใช้นะคะ คือ อ่า ย่อยสลายซังข้าวกำจัดข้าวดีด คือมันดี มัน มัน มันย่อยสลายซัง ซัง ซังข้าว มันกลายเป็นปุ๋ยนะคะ อย่าคิดว่า เออ ข้าวดีดกูหมดแล้ว จะเลิกใช้ ไม่ใช่นะคะ คือเราต้องใช้ต่อเนื่อง เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ อ่า เป็นกำจัดข้าวดีดอย่างเดียว มันมี มันมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมี อ่า ประสิทธิภาพหลายอย่างค่ะ คือมันช่วยบำรุงพื้นดิน มันช่วยบำรุงดินได้นะคะ แล้วก็ อ่า ซังข้าวมันช่วยย่อยให้เป็นปุ๋ยได้ง่ายค่ะ คือวันนี้เห็นข้าวแล้วก็มีแรงนะคะ เห็นนาแล้วก็มีแรง พอหันมาด้านนี้เราก็เหมือนจะหมดแรงนะคะ น้ำก็มานะคะ นะคะ มันจะท่วมสะพานแล้วเห็นไหม แต่เราชาวนาค่ะ เราต้องสู้นะคะ เดี๋ยวเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ สนใจทดลองคู่หูเกษตรพารวยแปดแปดแปดนะคะ สนใจติดต่อได้จ้า